สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกวันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
และก็เหตุการณ์สำคัญทางการเมืองที่รอคอยมาสี่ปี ก็ได้เจอเผชิญมาแล้วเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ผลการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมายังไม่ใช่จุดจบเป็นจุดเริ่มต้นที่หลังจากนี้ต้องมาดูกันต่อว่าเส้นทางการเมืองเส้นทางของรัฐบาลใหม่นั้นโฉมหน้าจะเป็นอย่างไรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าปรากฏการณ์ก้าวไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเสียงหาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 อย่า
คุณไปขายเสียงให้
คือ
เพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครมา
เลือกตั้งเลือกตั้งเนี่ยต้องขายเสียง
เออ ขายเสียงเออได้ข่าวว่าเขาใช้เงินมหาศาลนี่
เยอะมาก
นี่โอ้โหนี่ขายเสียงแล้วเนี่ย
ต้อง
ใช่
เออ
บอกว่าปรากฏการณ์ก้าวไกลคือปรากฏการณ์เปลี่ยนประเทศเหมือนกันนะ
เออต้องเรียกวันนี้นะ
อืม
เปลี่ยนประเทศเพราะว่าทำให้เปลี่ยนนักการเมืองออกไปเนี่ยพี่โอวันก่อนบอกว่านักการเมืองถูกเปลี่ยน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณนั้นนะดูแล้วนะหายไปเยอะนะ
ใช่
เยอะ
คนที่แบบคนดังๆที่เรารู้จักว่าเป็นการเมืองมาห้าสมัยหกสมัยเนี่ยหาย
บ้านบ้านใหญ่นี่ตายเรียบ
ลาบคาบ
เหลือไม่กี่เหลือไม่กี่บ้านอ่ะ
อืม
มันเป็นบอกแล้วว่าเป็นสึนามิทางด้านการเมืองนะก้าวไกลมานี่นะโอ้โหมัน
ครับ ใช่
คือปรากฏการณ์ของก้าวไกลเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่ทำให้การเมืองในประเทศนี้เปลี่ยนโฉมโฉมแรกสสที่เป็นเจ้าของพื้นที่เก่า
เปลี่ยน ครับ อืม
ล้มหายตายจากไปพรึบเลยอันนี้หนึ่งนะ
ครับ
สองเปลี่ยนในลักษณะไหนการหาเสียงยุทธวิธีของก้าวไกล
ครับ
ทำให้ระบบการเมืองและการเลือกตั้งของประเทศไทยนี้เปลี่ยนครับ
แน่นอนครับการ
คนรุ่นใหม่เข้ามาเพียบเลย
เอางี้ ก่อนเลือกตั้งมีใครคิดไหมว่าเพื่อไทยจะแพ้ก้าวไกล
อืม ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
พี่วีก็ไม่คิด
คือคือผมว่าแกนนำของเพื่อก้าวไกลก็ไม่คิด
ก็ไม่คิด
นี่ขนาดคุณทักษิณก็ไม่ได้คาดคิด
พี่โอก็ไม่คิดใช่ไหม
ไม่คิดครับ
ได้ได้ข่าวว่าอะไรนะคุณทักษิณนั่งพอรู้ผลคนลุกอ่ะ
พี่โอพี่วีก็ไม่ได้คิด
ไม่คิด
ไม่คิด
คือคืออาจว่าสู
ต้องยอมรับจริงๆนะ
คือทำได้ก็อาจจะสูสีขึ้นมาแบบร้อยกว่าคือโอกาสที่แบบก้าวไกลได้ร้อยกว่าคิด
ครับ คิด
แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะชนะเพราะนอกจากเปลี่ยนเกมเปลี่ยนประเทศอย่างพี่ช้างว่าแล้วเนี่ยการมาของก้าวไกลสึนามิก้าวไกลเนี่ยมันดับฝันเพื่อไทย
พี่วีพี่โอดูนะตอนนี้ผลการเลือกตั้งนะครับต้องบอกว่า
ครับ
พรรคก้าวไกลเนี่ยคณะเขตเขาก็ชนะ
ใช่
ครับ
ซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่า
คือชนะทั้งเขตและชนะทั้งบัญชีรายชื่อ
ถูกต้อง
ถือว่าก็สมน้ำสมเนื้อเลยนะ อืม
เขตเนี่ยปาไปหนึ่งร้อยสิบสามครับ
ครับ
และปาร์ตี้ลิสต์คือคะแนนพรรคเนี่ย สามสิบเก้า สิบสี่ ล้านกว่าเสียง
อืม
ครับ เยอะนะ
ถือว่าเยอะมากๆรอบที่ผ่านมาปีหกสองนั้นก้าวไกลเนี่ยได้มาเท่าไหร่พี่วี
หกล้านหกล้าน
หกล้านเสียง
อ่า
ครับ
แต่รอบนี้ทะลุไปสิบสี่คือสองเท่าตัวนะครับ
ก็ดูคือปรากฏการณ์ที่คนอยากเปลี่ยนด้วย
อืม
อืมดูดิ
อืม
อ่าคนอยากเปลี่ยน
ครับ
ประชาธิปัตย์พรรคเก่าแก่ตอนนี้ถูกพัดพาเลย
ครับ
ตกรอบฮะพรรคพรรคเหล่านี้คือตกรอบไม่สามารถเสนอชื่อ
อืม
คนเป็นแคนดิเดตนายก
คือตั้งแต่นี้เลยนะ
ในสภาได้
ไม่มีใครคาดคิดกับประชาธิปัตย์จะหล่นลงมาแม้แต่เสนอแคนดิเดตนายกยังไม่ได้
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
ปรากฏการณ์ของก้าวไกลจึงเป็นปรากฏการณ์เปลี่ยนเกมครับ
ครับ
เปลี่ยนเกมในการเลือกตั้งรอบนี้เราเห็นภาพหนึ่งก้าวไกลเนี่ยมียุทธวิธีในการหาเสียงแตกต่างจากพรรคอื่นๆถูกไหม
อืมแล้วมาดูที่ว่า อันดับหนึ่งอันดับสองเขาบอกครับเป็นปรากฏการณ์นี้เลย
อ่า
ไม่ใช่นี่สนุกป่ะเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ส้มกินแดง
ส้มกินแดงครับ
<laughs>
มาดูปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกลได้มาทั้งหมด สิบสี่จุดหนึ่ง ล้าน
นี่ไง
คะแนน
อ่าฮะ
ได้ไป สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
แชมป์ปาร์ตี้ลิสต์ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ยี่สิบ กว่าปี
ครับ
เพื่อไทยครับ
เพื่อไทยยี่
ได้มาเท่าไหร่
เออยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าที่นั่ง
ก็สิบล้าน
สิบล้าน
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แปดแสนคะแนนครับ
ถือว่าเพื่อไทยสิบล้านก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเพราะจากเดิมมันเจ็ดล้านใช่ไหม
เดิมมันมัน
เจ็ดล้าน
ก็
เดิม
แปด
ปรากฏการณ์เนี่ยเจ็ดล้าน
เจ็ดเจ็ดเกือบแปด
เออเจ็ดล้าน
กว่า
เอาเพราะส่งไม่ครบเขาส่งไม่ครบนี่
ส่งไม่ครบ
ใช่คุณ
หายไปร้อยเขต
แบ่งเขตก้าวไกลหนึ่งร้อยสิบสามเพื่อไทย
อืม
ร้อยสิบสอง
หนึ่งร้อยสิบสองครับ
ชนะหมดทั้งปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็เขต
ชนะหมดเลย
ครับ
แชมป์ ถูกล้มแล้วครับ
อืม
ครับ
และปรากฏการณ์นี้ต่อไปถ้า บริหารการเมืองไม่ดีนะส้มมันขยายพื้นที่ปลูกไปทั่วทั้งประเทศ
เนี่ยเขาบอกว่าในรอบยี่สิบสองปีของเพื่อไทย
อืม
อืม
แพ้ครั้งแรก
ตั้งแต่เป็นไทยรักไทยอะไรมาเนี่ยฮะ
พลังประชาชน
พลังประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยนะจนกระทั่งเพื่อไทยเนี่ยครั้งแรกในรอบยี่สิบสองปีที่กลุ่มคุณทักษิณครอบครัวชินวัตรแพ้เลือกตั้ง
ครับ
และ
นี่มาดูที่ว่า
รอบนี้แพ้ที่ไหนด้วยแพ้ในถิ่นของตัวเองด้วย
ครับ อ่ามาดูที่ว่าพรรคไหนพ่ายแพ้บ้างที่แบบ
ครับ
ดัชนีหุ้นตกต่ำอ่ะ
อ่า
อ่า
เนี่ย
เพื่อไทยเนี่ยชัดเจนที่สุดครับปีหกสองร้อยสามสิบหก
ครับ
ตอนนี้
นับเขตนับเขต
นับเขตนะหนึ่งร้อยสามสิบหกรอบนี้เหลือหนึ่งร้อยสิบสองครับ
นับเขตนับเขตนับเขต ถือว่าถือว่าตกต่ำลงมา
แปลว่าถูกกินแดนไปครับ
อ่า
ถูกกินแดนไปพลังประชา
พลังประชารัฐ
เดิมเท่าไหร่พี่วีเก้าสิบเจ็ด
ร้อยสิบหก
บวกปาร์ตี้ลิสต์
ไม่
เอานับ
สิบเก้า
ร้อยสิบหกไงร้อยสิบหก
เขต
อ่า
ไง
รอบนี้สามสิบเก้า
เอาถ้ามันคิดว่าเขาแตกสองพรรคไงสองลุงเขาแตกก็เอามารวมมันยังไม่ได้เท่าเดิมเลย
บวกสอง เอา ตีต่างว่าแตกแบงค์ย่อยสามสิบเก้ามารวมกับรวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบสาม
สามสิบหกไง
สามสิบหก
ก็ยังรวม
ยังน้อยกว่าเดิมครับ
ครับ
ถูกกินแดนอีก
ประชาธิปัตย์
เดิมสามสิบสามบวกยี่สิบเป็น
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองห้าสิบสาม
ห้าสิบสอง ห้าสิบสามตอนนี้เหลือยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ถูกกินแดนอีก
ชาติพัฒนา
เดิม สาม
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 ตอนนี้
เหลือสอง
สอง
เสรีรวม
เสรี เดิมสิบ
สิบ เหลือหนึ่ง
หายไปหนึ่ง
เสรีรวมไทยโอ้อยู่ในกลุ่มนู้นน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ
อ่ะ
คุณเข้าใจไหมเวลามันกินแดนนะมันกินเข้าไปแบบเนี้ย
มันมี
กินตัวเองด้วยนะ
มันมีความบกพร่องที่ผมไปดูนะ
เออ ครับ
อันนี้มาจากบัตร
อ๋อบัตร
ทำไม
บัตรเนี่ยนะครับที่เรียกว่าบัตรที่
เออ
ระหว่างคะแนนเขตไอ้บัตรเบอร์เขตกับเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์ไม่ตรงกัน
ไอเนี้ยไอเนี้ย
เพราะ
มีความเข้าใจผิดแน่ๆ
เยอะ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 
โอ้นี่มันเป็นยุทธวิธี
อ่ะ
เยอะเยอะ
เป็นความเข้าใจผิดทำให้เห็นพรรคเล็กพรรคน้อย อ่าขึ้นมา
ใช่ไหม
อ่า
เบอร์พรรคเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก ได้หมดเลย
มีโอกาสนะ
หนึ่งสองสาม
มีผลเลยนะสถิตินี้มีผลเลยคือบอกเลยอ่ะ
หกเบอร์ต้นๆในปาร์ตี้ลิสต์
ได้ปาร์ตี้ลิสต์
เพราะฉะนั้น
เพราะว่าเขาไปลงเขตจำว่าพีโอสมัครเบอร์สองเขา
เออ
ก็กาเบอร์สอง
ไปกา เบอร์เบอร์สองที่ปาร์ตี้ลิสต์แล้วเขต
เพราะฉะนั้นตัวเลขของพรรคเล็กที่ได้นะ
มันฟลุก
คือตัวเลขพรรคเล็กที่ได้คือเพราะได้เลขต้นๆเลขหลักเดียวมีโอกาสที่แบบถูกกาพลาด
ถูกต้อง ใช่ อ่าใช่
โอ้โหนี่
โอ้ที่มาเป็นแสนเป็นแสนเป็นแสนเนี่ยนะ
นั่นใช่
มันรอบที่แล้ว เราได้พรรคเล็ก
ครับ
ประเภทแบบว่าพรรคเสียงไม่ตกน้ำอ่ะเราได้มาเก็บตก
แต่คราวนี้เราได้
รอบนี้เราได้จากกาผิดครับ
อ่า ถูกต้องผมไปดูแล้วนะ
เป็นได้
เออ
ปรากฏว่าไอ้พรรคเล็กเนี่ยนะที่ได้หนึ่งเสียงหนึ่งเสียงปาร์ตี้ลิสต์ที่ไม่มีเขต
อ่า
ยกเว้นเสรีรวมไทยนะ
อ่า
บางทีไม่รู้ว่าตั้งใจเลือกหรือไม่ตั้งใจเลือก
แต่
แต่ว่า
อันดับหนึ่งถึงอันดับหก
ก็บอกที่ผมบอกอะ
จับเลขได้
จำว่าเออต้องไปเลือกสมมุติว่าไปเลือกพรรคก้าวไกลนะ
อ่า
พีโอสมัครเบอร์สองพรรคก้าวไกลในเขตก็ไปลงปาร์ตี้ลิสต์เบอร์สองเหมือนกัน
<laughs> เลยได้มาคนละหนึ่งคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
แน่นอนครับผู้พ่ายแพ้ที่บอกว่าก้าวไกลมาในดับฝันของเพื่อไทยเนี่ยมีคนไปถามคุณทักษิณทักษิณต้องถอดสูตรเลยถอดสูตรไม่ใช่ไม่ใช่ถอดสูตรนี่นะ
ไม่ ไม่คุณ คุณใช้คำพูดผิด
ถอดอะไร
ไม่ได้มีคนไปถามคุณทักษิณคุณทักษิณอยากจะบอก
<laughs>
<laughs> จึงออกทางอะไรนะ
เขาถามในคลับ
ขับเมา
คลับเฮาส์
เขาถามในคลับเมาส์เขา
เมา
เออ
ถาม
แล้วเปิดให้คนถาม
ถอดสูตรคุณทักษิณเนี่ย มีหลายเรื่องก็คือพายุการเปลี่ยนแปลงมันแรงแล้วก็เพื่อ
ครับ
เออ
ไทยปรับตัวไม่ทันอันที่สองก็คือเรื่องของ ไอ โอ และก็ เอ ไอ โอ้โหหนักมาก
นี่นี่
ไอโอไอโอไปทำอะไรไอโอ
ไอ โอ
คุณมาว่าผมทำไม
ก็บอกว่าก้าวก้าวไกลใช้ ไอ โอ ได้มีประสิทธิภาพมาก
ใช่
ขนาดคุณทักษิณยังยอมแพ้เลยเหรอ
อ่า
ยอมแพ้
ปกติแล้ว
นี่
ปกติแล้วเพื่อไทยก็ ไอ โอ แรงเหมือนกันใช่ไหม
พี่วีสมัยเดิมคนไม่เข้าใจ ไอ โอ คืออะไรสมัยเดิมเข้าใจปฏิบัติการจิตวิทยาปจวครับ อ่าจิตวิทยามวลชน
ใช่ไหม
ทำในสิ่งที่คุณไม่คิด และทำในสิ่งที่คุณไม่เห็นให้เกิดเห็นและเชื่อ
เมื่อก่อนเนี่ยไอ้
อ่า
ยามวลชนแบบนี้คือเดินกันบอกปากต่อปากใช่ไหม
อ่ะ
ใช่
ฝั่งฝ่ายมั่นคงอะไรไปบอกคนนี้คนนี้บอกนี่เป็นข่าวลือปล่อยวีรกรรมมาไปตอนนี้มันใส่ในโซเชียล
เขาบอกว่า ไอโอ ที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ครับ
ผมเพิ่งไปรู้มา
คืออะไร
ว่า
เด็กๆวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
พอเขาจะ search เรื่องเลือกตั้งขึ้นก้าวไกลเลย
ถูก
แปลว่ามันมี marketing ทางด้านดิจิตอลเนี่ย
ดีมาก
ดีมากในการที่บอกว่าถ้า search เลือกตั้งปั๊บขึ้นพรรคก้าวไกลอันดับแรก
อ๋อแล้วไม่ขึ้นคำว่าเลือกตั้งเหรอขึ้นก้าวไกลเลยเหรอ
นี่ ไม่
พอใครดูข่าวเลือก
เขาไปทำ
อ๋อ
ตั้งปั๊บจะ feed ให้และ
ยุทธวิธี
ถ้าเราเนี่ยพี่วีพี่โอเคยดู YouTube ไหม
เคย
อืม
ถ้าแบบว่า
ดูเคยดู
YouTube เราเคยดูครั้งเดียวนะ
อืม
เรื่องการเมืองปั๊บเนี่ย
มันจะโผล่มาให้
ต่อไปโผล่มาให้เลยคอนเทนต์ก้าวไกล
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
ใช่
ยุทธวิธีในการปฏิบัติการ ไอ โอ ครั้งนี้ก้าวไกลใช้มืออาชีพเป็นพันครับ
อืม
และเป็นพันนั้นต้องบอกว่ามีมืออาชีพที่ซ่อนเร้นตัวจริงเสียงจริงฝังอยู่ในปฏิบัติการ
นะ และเขาบอก
YouTube Facebook
แล้วเขาบอก
Twitter และก็ TikTok
พี่โอเขาบอกว่าบริษัทไอ้ที่ทำให้
ครับ
มีบริษัทหนึ่ง
อ่า
ที่เป็นหัวหอกในการทำเรื่อง digital marketing
เป็นบริษัทไทยหรือว่าบริษัทต่างประเทศ
ผมว่าน่าจะต่างด้าว
ชื่อฝรั่งแปลว่ากระต่าย
ชื่อว่า
เออเออ
<laughs> ชื่อว่าหลังเวลาก็ตายน่าจะแคทน่าจะแคท <laughs> เอาละเราเห็น
ไอ้นั่นมันแคทมันแปลว่าแมว
เราเห็นการแพ้ราบคาบของฝั่งอนุรักษ์นิยมเราเห็นการแบบดับฝันของเพื่อไทยแต่การเลือกตั้งครั้งนี้เขาบอกมีสถิติเชิงประวัติศาสตร์ด้านการเมืองน่าจดจำเนี่ยเยอะแยะแต่เราคัดเลือกมาสักสิบสถิติน่าจดจำแล้วกัน
อ่ะ อันแรกใช้เงินเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์
เขาบอกว่าบางเขตเนี่ยใช้จะเฉียดเฉลี่ยอะไรห้าสิบ ห้าสิบล้านเหรอ
แปดสิบล้าน
แปดสิบล้านเหรอโอ้โห แปดสิบล้านเหรอสสหนึ่งคนนี่เหรอทำไมคุณทุ่ม
แปดสิบ
ใช่
กำลังขนาดนั้น
ประชาธิปไตยมันมีต้นทุนที่แสนแพงพี่น้องเอ้ย
โอ้โหแปดสิบล้านเลยเหรอ
เออ
โอ้เยอะมาก
นี่ใช้เงินเลือกตั้งในบางพื้นที่ไม่เคยปรากฏการซื้อเสียงมาก่อนแต่รอบนี้ซื้อกันกระจายครับ
และแน่นอนคือเป็นการเกทับหลายชั้นไงหลาย
อืม
ต้อง
รอบไม่ใช่รอบเดียวไง
ใช่
เกมาเท่านี้คุณเกมาเท่านี้โอ้โหเลยอ่ะอันที่
ใช่
อันที่สอง
สองสถิติที่สอง
สิ่งที่ก้าวไกลชนะเยอะ
ครับ
ทำให้เห็นว่ากระแสเนี่ยชนะกระสุน
ไอ้นี่ใช่นะ
อ่าอันนี้ถูกต้องครับ
เขาบอกว่ากระแสเนี่ยคมกว่ากระสุนจริงไหม
ถูกกระแสของก้าวไกลที่มาเต็มไปหมดน่ะ
ครับ
ทำให้เด็กๆทุกคนฝ่าด่านครับ
ต้องดูนะครับว่าก้าวไกลได้ทุกภาคจริง
ใช่ไหมก้าวไกลมีทุกภาคนะตัวแทนทุกภาคนะ
ถูก
ๆเดิมเนี่ยนะถ้าเห็นนะเพื่อไทยชนะหลายอันเนี่ย
อืม
อืม
ไม่เคยได้ภาคใต้
ครั้งนี้ครั้งนี้เพื่อไทยก็ไม่มีภาคใต้นะ
รอบนี้
ไม่มี
เออ
ไม่มี
แต่ว่าก้าวไกลมีไหม
ก้าวไกลมีทุก
มี
มี
ภาคเลยครับ
มีมี
ไปยึดภูเก็ตตั้งสามที่
ฉะนั้นเขตมีทุกภาคแล้วนะ
ใช่
ครับ
ไปดูปาร์ตี้ลิสต์ก็อยู่ระดับแบบสูงต้นๆเกือบทุกภาคผม
อืม ใช่ มี
อ่ะ
ว่าผมว่าเขาอันดับหนึ่งทุกภาคนะ
ทุกภาค ชนะทุกภาค
ชนะทุกภาคดูสิ
เหนือเหนือสองล้านหก
อ่า
กลางสี่ล้านห้ากรุงเทพหนึ่งล้านหนึ่งล้านหกหนึ่งล้านห้า
อืม โอ้กรุงเทพมีแชมป์แล้ว
ตะวันออกเฉียงเหนือสามล้านเก้า
ภาคใต้
ภาคใต้ปาไปล้านห้า
รวมแล้วเท่าไหร่
รวม สิบสี่จุดสอง ล้านคะแนนครับนี่คือปาร์ตี้ลิสต์ของพรรค
เออ ครับ
ก้าวไกลทำให้ปรากฏการณ์ที่เพื่อไทยไม่เคยได้
อ่ะ
ทำได้ครับ
ข้อที่สี่พี่เอาข้อที่สี่
อันที่สี่
คะแนนนิยมครับ
อืม
ก้าวกระโดดรอบที่แล้วเท่าไหร่หกล้านเสียงอะ
หกล้านเสียง
ทะลุไปเท่าไหร่
สิบสี่กี่เท่าเนี่ย
กี่เท่าพี่ช้าง
ก็สิบสี่เนี่ยก็สองเท่ากว่า
เกิน สองเท่ากว่า
สองเท่ากว่า
โอ้
เต่อมาเพื่อไทย
อ่ะ เพื่อไทยเสียแชมป์ในรอบกี่ปีเมื่อกี้
ที่เราพูดถึง
สิบสองยี่สิบสอง
ยี่ยี่สอง
รอบ
ปี
ปี
ยี่สิบสองปีครับ
คือตั้งแต่ตั้งไทยรักไทยปีเลือกตั้งปีสี่สี่เลยนะโอ้โห
ปีสี่สี่ นะ
คือ
อันที่หกเนี่ยครับประชาธิปัตย์พรรคเก่าแก่ตกต่ำซ้ำซ้อนศูนย์พันในกทมซ้ำซาก
ตมศักดิ์ถูกเจาะและที่สำคัญคือในภาคใต้ที่เป็นฐานที่มั่นเนี่ยถูกเจาะพรรคอื่นมาเจาะเพิ่มนะมีก้าวไกลภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเพราะเมื่อก่อนจะผูกขาดคือมีคู่แข่งมากขึ้นและเสียงไม่พอที่จะเสนอแคนดิเดต
อ่า อืม ใช่ อ่า และอันที่เจ็ดเนี่ย
อันที่เจ็ดเป็นไง
ที่ชนะน้อง
โอ้โห
เอ อ
ลุงป้อมชนะลุงตู่
ประเด็นนี้นะ
อันนี้ อันนี้หลายหลายคนแพ้พ่ายครับ
ไม่ใช่แพ้พ่ายครับ
เขาบอกว่ายังไงยังไงก็แล้วแต่เสียงลุงตู่
ครับ
ต้องดีกว่าลุงป้อมแต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นจริงลุงป้อมชนะลุงตู่ครับ
ผมผมผมบอกเลยนะ
ครับ
ยังลุงตู่ดีกว่าแต่ไม่มีคะแนน
เสียงดีกว่า
ไม่มีคะแนน
คือลุงคือของของรวมไทยสร้างชาติลุงลุงตู่ได้
ปาร์ตี้ลิสต์
ปาร์ตี้ลิสต์มาสิบสามได้เยอะมากนะของลุงป้อมลุ้นมาสองคนเอง
สองคน
พี่
และสองเนี่ยก็ลุ้นกันเหนื่อยกว่าได้คนที่สอง
พี่วี ลุงตู่พลเอกประยุทธ์
คนครึ่งอ่ะ
คนครึ่ง
จันทร์โอชาใช้ต้นทุนทั้งชีวิตครับ
อืม
ครับ
แพ้ลุงป้อมในการเลือกตั้ง
อ่า
เอ๊ะ
จากจำนวนสส
ล่าสุดเห็นเห็นเห็นหัวหน้าพรรคคุณพีรพันธ์มีโพสต์ในโพสต์บอกว่าลุงตู่ยังไม่ทอดทิ้ง
ลุงตู่ยังไม่ทอดทิ้ง
ยังไม่เลิกยังไม่ยุติคุณหมายคุณวิเคราะห์ว่าไง
นี่บอกได้เรื่องเดียว
ว่า
ยังอยู่ต่ออีกหน่อยนะ
อยู่เพราะ
อยู่อีก
อยู่
มีการเลือกตั้งซ่อมไง
ก๊อกหนึ่ง
ถูกต้อง
ครับเลือกตั้งซ่อม
เออ
อ่า
ไงครับต้องอยู่กันต่อ
เอออยู่อีกก๊อกหนึ่ง
อ้าวอันที่แปดฝั่งอนุรักษ์นิยม
อันที่แปด แพ้
ฟัง
แพ้รับคาบ
ราบคาบ
แพ้ราบคาบครับอนุรักษ์นิยมพ่ายประเภทแบบว่า
โอ้โห
เสรีธิปไตยแบบสุดขั้วเลย
เพราะนั้น
อืม
อนุรักษ์นิยมแพ้ราบคาบเนี่ยมันเป็นบทเรียนสำคัญว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปสมมติอยู่ครบเทอมเนี่ยปีเจ็ดสิบเนี่ยต้องถอดบทเรียนอย่างใหญ่นะ
โอ้
ถูก
ฝั่งเนี้ย
ตอนนี้เนี่ย
ถอดบทเรียนเลยนะ
เท่าที่ผมคุยกับบรรดาพรรคที่พ่ายแพ้
ครับ
อืม
เขาบอกคราวนี้ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามา
ต้องเปลี่ยน ใช่ไหมทุกพรรคเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ขนาดเพื่อไทยขนาดเพื่อไทยคุณทักษิณยังบอกเลย
ประการต่อมา
อ่า
ลุงลุงต่างๆที่อยู่ในพรรคอ่ะต้องเปลี่ยนให้เด็กแล้วอ่ะ
อ่า อ่าใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนต่อมา
มนต์ขลังของคุณทักษิณในอีสานในเหนือเนี่ยตกต่ำครับครั้งนี้ต้องบอกว่ายอมรับตกต่ำ
อ่า
นี่เป็นครั้งแรกที่ทักษิณพ่ายก้าวไกลและพ่ายแบบราบคาบเลยที่ผ่านมาแค่เสื้อทักษิณเสื้อเพื่อไทย
เออ
มีค่าแต่รอบนี้เสื้อก้าวไกลมีราคากว่า
ก็ที่เราบอกนะมาตลอดว่า
ครับ
อ่า
ปรากฏการณ์การเลือกตั้งคราวนี้เขาก้าวข้ามลุง
ใช่
ไม่ว่าลุงป้อม
สามลุง ลุงป้อมลุงตู่ลุงทักษิณ
อ่า
ลุงทักษิณ
ลุง ใช่ไหม
มากกว่านั้นอีก
เพราะฉะนั้นมนต์ขลังคุณทักษิณหายเลยนะ
หาย
ต้องยอมรับนะฮะเพื่อไทยมาใช้คุณทักษิณไม่ได้อีกแล้วนะครับในการหาเสียงนะ
ใช่ครับ ต่อมาสุดท้าย
อันที่สิบบ้านใหญ่ถูกทำลาย
บ้านใหญ่นะ พังภาพหมดแล้ว
ครับ
มีอยู่บางพื้นที่เท่านั้นที่บ้านใหญ่ยังขึงอยู่ได้
ครับ
แต่หลายๆพื้นที่ต้องบอกว่า อิทธิพลบารมีเครือข่ายบ้านใหญ่ถูกทำลายย่อยยับ
ครับ ที่เหลือก็มีอะไรมีสุพรรณบุรีบุรีรัมย์ของเพชรบูรณ์
สุพรรณบุรีรัมย์ เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
แต่เพชรบูรณ์ก็รวมบ้านใหญ่สามสามบ้านไงรวมก็ก็
รวมรวมรวมสามบ้านเป็นหนึ่ง
ก็ก็อยู่ในพรรคเดียว
เออ ใช่ไหม
ถือว่ารวมรวมตัวกัน
ใช่ อ่ารวมตัวกันแน่น
รวมตัวกันดีบ้านใหญ่รวมตัวกันเออเพราะ
อืม
เพราะว่าถ้าบ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหม่ทะเลาะกันก็ถูกแทรก
ชลบุรีไง
แทรก
ชลบุรี
ชลบุรีหายใช่ไหมหลายที่ระยอง
อ่าเห็นไหม ชลบุรีหายระยองหาย
ปทุม
ปทุมหาย
สมุทรปราการ
สมุทรโอ้โหยกเขต
ยกไหม
ยกคุณดูพื้นที่บ้านใหญ่ถูกทลายหมดเลยครับ
ครับสุราษฎร์สุราษฎร์ถือว่าบ้านใหญ่ทลายไหม
อ๋อก็ทลายเหมือนกันครับ แต่บ้านใหม่เกิดบ้านใหม่เกิดที่สุราษฎร์
ครับ
ก้าวไกลกำลังสร้างปรากฏการณ์ในทางการเมืองเรื่องหนึ่ง คือการเปลี่ยนบริบททางการเมืองที่เราคุ้นชินมาในอดีตมาสู่บริบทในการเลือกตั้ง ที่คนรุ่นใหม่หาเสียงแบบใหม่ยุทธวิธีแบบใหม่ทำลายของเดิมครับ
การมาของก้าวไกลไม่ใช่แค่สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนี่คือสึนามิทางการเมืองที่จะบอกสัญญาณทุกพรรคว่าต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่ครับ